สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่นโดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้จะนำเสนอเลขดับหน่วยล่างนะครับสูตรที่3นะครับเลขดับหน่วยล่างสูตรที่3นะครับก็สถิติตั้งต้นที่จะนำเสนอนะครับ1พฤศจิกายน2564นะครับผมนะก็1พฤศจิกายนนะครับ7ก็คือ10บนนะครับ10บนนะ7ก็คือ10บนนะครับผมนะ10บนหน่วยครั้งที่3นะครับ10บนหน่วยครั้งที่3บวกกันนะครับนะ10บนหน่วยครั้งที่3นะครับมาเริ่ม1พฤศจิกายนนะครับ7 5 12ได้2เป็นเลขดับออก95นะครับผมหลัก10เอ้ยหลักหน่วยนะครับผม <laughs> หลักหน่วยเป็นเลข5นะครับเลขดับเป็นเลข2 2ดับ2ไม่มาวันที่16พฤศจิกายนนะครับผมนะ3 5เป็น8ได้8เป็นเลขดับออก57หลักหน่วยเป็นเลข7เลขดับเป็นเลข8นะครับ8ดับ8ไม่มา1ธันวาครับ6 4เป็น10ได้0เป็นเลขดับนะครับก็ ออก8 2นะครับหลักหน่วยเป็นเลข2เลขดับเป็นเลข0 0ดับ0ไม่มาวันที่16ธันวานะครับผมนะ5 5เป็น10ได้0เป็นเลขดับออก8 3นะครับหลักหน่วยเป็นเลข3เลขดับเป็นเลข0 0ดับ0ไม่มาแล้วก็วันที่30ธันวานะครับ64นะ36เป็น9ได้9เป็นเลขดับออก38เอ้ย36นะครับออก เลขดับเป็นเลข9นะครับผมเลขออก36นะครับหลักหน่วยเป็นเลข6เลขดับเป็นเลข9นะครับ9ดับ9ไม่มาแล้วก็วันที่17มกราคม65นะครับ67เป็น13ได้3เป็นเลขดับนะครับ3เป็นเลขดับนะครับสูตรที่3ก็เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ